สวัสดีค่ะ ชื่อจันมาสมิธนะคะ เป็นคนสกลนคร มาอยู่ที่เท็กซัสปี 2007 นะคะ ตอนนี้ก็ได้ 16 ปีแล้วนะคะ แต่งงานแล้วก็ได้เริ่มใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งนะคะ ได้มา 2 ปีแล้วค่ะ ปีที่แล้วกับปีนี้นะคะ ซึ่งแบบตื่นเต้นและดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้โหวตนะคะ การที่เราได้โหวตเนี่ย เราได้ไปใช้สิทธิ์เต็มที่เลยนะคะ ได้เห็นการโหวต ได้เห็นหลายๆคนนะคะ แล้วก็ได้เห็นวิถีการโหวตของเขาว่ายังไงอะไร ทุกคนก็จะตื่นเต้นในการที่ไปใช้สิทธิ์นะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ คือก็ได้คุยกับสามีนะคะ ตอนแรกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปโหวตยังไงนะคะ ไปโหวตยังไง ทำไมต้องโหวตอะไรอย่างนี้นะคะ ทางอเมริกานะคะ เขาจะแบบซีเรียสมากในการที่เขาจะไปลงสิทธิ์ใช้เสียงกับพรรคใดพรรคหนึ่งเนี่ย เป็นการที่แบบว่า เหมือนกับว่าเขาได้เลือก ได้ใช้สิทธิ์นะคะ ได้ใช้สิทธิ์ก็เลยทำให้เรามีความตื่นเต้นไปด้วย ทำให้เราไม่พลาดโอกาสนะ เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปโหวต เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปโหวตนะคะ โหวตมา2 ปีแล้ว ทีนี้เราจะได้โหวตก่อนนะคะ ก่อนเขาเรียกว่า early vote นะคะ early vote ก็คือโหวตก่อนนะคะ เป็นวันสุดท้ายในการโหวตก็คือเป็นพรุ่งนี้อะค่ะ เป็นพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้นะคะ ของอเมริกานะคะ ก็ได้ดีใจแล้วก็แบบตื่นเต้น สามีก็พาไปโหวตแล้วก็เล่าให้ฟังว่าการโหวตสำคัญยังไง สามีของสาวจันเป็นครูนะคะ ซึ่งเขาอธิบายได้ดีมากเกี่ยวกับการโหวต เพราะว่าสาวจันเป็นคนซักถามนะคะ ว่าทำไมต้องไปโหวต ทำไมต้องมีความสำคัญอะไรมากมายเหรออะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าการที่เราไปโหวตไปใช้สิทธิ์น่ะ เห็นไหมถนนหนทาง ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นจราจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับความอยู่รอดของประชาชนแล้วก็นักเรียนนะคะ เขามีการแบบ service นะคะ ช่วยเหลือนะคะ ช่วยเหลือประชาชนได้ดีมาก และเราก็จะรู้ว่าใครเป็นคน เป็นคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคนพัฒนาเนาะบ้านเราเป็นคนพัฒนาเป็นคนก่อตั้งเป็นคน ช่วยเหลือประชาชนเนาะบ้านเราก็จะเรียกอะไรแบบนั้นน่ะ ใช้ภาษาอังกฤษไม่เป็นหรอก <laughs> แต่ก็พอพูดได้บ้างในสิ่งที่เรา ควรพูดเท่านั้นค่ะยากๆไปกว่านั้นเรียนไปก็แบบไม่ได้ใช้นะคะก็เลย อยากรู้อยากเห็นอะไรก็ถามสามีไม่ก็ไปเปิด ในคอมในโทรศัพท์ดูว่ามันคือความหมายเป็นยังไงนะคะคือสาวจันตื่นเต้นมากเลยค่ะได้โหวต2 ครั้งแล้ว ก็เลยแบบ อยากชักชวนคนที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะทางเมืองไทยหรือสาวไทยที่อยู่ต่างประเทศทั่วไปนะคะ ให้ไปใช้สิทธิ์กันและเราก็จะ มันมี เขาเรียกว่าอะไรมันมีความภูมิใจความ proud ในตัวเองที่เรา เลือกนะคะแล้วก็มันจะเป็นการลุ้นด้วยนะคะลุ้นว่าพรรคไหนจะได้อะไรอย่างนี้นะคะสาวจัน ก็ กำลังลุ้นอยู่นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วในการโหวตขอเชิญชวนสาวไทยทุกคนนะคะ ที่อยู่ในอเมริกานะคะที่อยู่ในอเมริกานะตอนนี้น่ะหรือที่ไหน ประเทศไหนที่มีการโหวตเราจงไปใช้สิทธิ์ ให้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะสวัสดีค่ะ